ต่อไปแบบฝึกหัด 1.7 หน้า 21 นะคะ ให้นักเรียนหาหรม.ของจำนวนที่กำหนดโดยการแยกตัวประกอบ ข้อที่ 7 ค่ะ 72 80 และ 144 วิธีทำนะคะ แยกตัวประกอบของ 72 นะคะ 72 เท่ากับ 8 คูณ 9 นะคะ 8 นะคะ เราแยกเป็น 2 คูณ 4 9 นะคะ แยกเป็น 3 คูณ 3 ต่อไปค่ะ 4 ยังแยกได้อีกนะคะ 4 นะคะ แยกเป็น 2 คูณ 2 ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 3 ต่อไปค่ะ 80 แยกตัวประกอบของ 80 นะคะ 80 เท่ากับ 8 คูณ 10 8 นะคะ เราแยกออกเป็น 2 คูณ 4 10 นะคะ แยกเป็น 2 คูณ 5 ต่อไปค่ะ แยก 4 อีกนะคะ 4 แยกเป็น 2 คูณ 2 ก็จะได้เป็น 2 คูณกัน 4 ตัวและคูณด้วย 5 นะคะ ต่อไปค่ะ 144 แยกตัวประกอบของ 144 นะคะ 144 เท่ากับ 12 คูณ 12 แยก 12 ออกมานะคะ เป็น 2 คูณ 6 ต่อไปนะคะ 6 นะคะ เราแยกได้เป็น 2 คูณ 3 นะคะ 6 แยกเป็น 2 คูณ 3 ก็จะได้เป็น 2 คูณกัน 4 ตัวและคูณด้วย 3 2 ตัวนะคะ 3 ตัวที่เหมือนกันนะคะ ก็จะมี 2 2 2 ดังนั้นเราก็จะได้ว่า หรม.ของ 72 80 และ 144 คือ 2 คูณ 2 คูณ 2 2 คูณ 2 ได้ 4 4 คูณ 2 ได้ 8 คำตอบคือ 8 นะคะ ต่อไปข้อ 8 ค่ะ 55 110 และ 130 แยกตัวประกอบของ 55 นะคะ 55 เท่ากับ 5 คูณ 11 ต่อไปค่ะ 110 นะคะ แยกตัวประกอบของ 110 110 เท่ากับ 11 คูณ 10 10 นะคะ แยกได้เป็น 2 คูณ 5 ดังนั้น 110 แยกตัวประกอบได้เป็น 2 คูณ 5 คูณ 11 ต่อไปค่ะ 130 นะคะ 130 เท่ากับ 13 คูณ 10 13 แยกไม่ได้นะคะ ต่อไปแยก 10 เป็น 2 คูณ 5 ดังนั้น 130 แยกตัวประกอบได้เป็น 2 คูณ 5 คูณ 13 ตัวที่เหมือนกันนะคะ ก็คือเลข 5 นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า หรม.ของ 55 110 และ 130 คือ 5 คำตอบนะคะคือ 5 ค่ะ ต่อไปข้อ 9 นะคะ 132 156 และ 180 แยกตัวประกอบของ 132 นะคะ 132 เท่ากับ 11 คูณ 12 ต่อไปแยก 12 นะคะ 12 เท่ากับ 4 คูณ 3 ต่อไป 4 นะคะ แยกได้อีกนะคะ 4 เท่ากับ 2 คูณ 2 ดังนั้น 132 นะคะ แยกตัวประกอบได้เป็น 2 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 11 ต่อไปนะคะ156 156นะคะเท่ากับ3คูณ52ต่อไป52นะคะแยกได้เป็น4คูณ13ต่อไปแยก4นะคะ4แยกเป็น2คูณ2นะคะ ดังนั้น156แยกได้เป็น2คูณ2คูณ3คูณ13ต่อไป180นะคะ180เท่ากับ2คูณ90แยก90นะคะ90เท่ากับ9คูณ10ต่อไปนะคะแยก9 9เท่ากับ3คูณ3 10เท่ากับ2คูณ5ดังนั้น180นะคะแยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2คูณ3คูณ3คูณ5ตัวที่เหมือนกันนะคะก็จะมี2 2 3ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่า หรม.ของ132 156และ180คือ2คูณ2คูณ3 2คูณ2ได้4 4คูณ3ได้12คำตอบคือ12นะคะ